นี่ครับอันนี้หนูกินครับกระร้อก
โอ วันนี้คิดว่าจะได้กี่ถังครับผม
2 ลิตรก็พอแล้ว
2 ลิตรครับผม
นี่ขอแค่ลิตรเดียวก่อน
โอเค
รวมกันทั้งหมดนะ
<laughs>
นี่อันนี้คือยังกินได้นะครับดำๆแบบนี้แต่ถ้าเป็น สีโกโก้ครับกินไม่ได้นะ นี่ครับเยอะมากโดนหนูกินครับ ครับทุกคน ตอนนี้เราเจอแลนนะครับ นี่
แน่
บอกแล้วให้ขูดไม่ยอมขูด
นี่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 มี
นี่ นี่
มีอ่ะนั่งนะ
นี่
นี่ ไม่เกี้ยไม่เกี้ย <laughs> ภาษาไทยใหญ่นะไม่เกี้ยนะครับภาษาไทยเราก็เรียกต้นสนต้นสนนั่นแหละครับ นี่ ถ้าเราเข้าเวลาเราเข้าป่าเราเจอเราตัดไว้นิดหน่อยนะครับพกพาไว้กระเป๋าแค่นี้ก็พอนะครับ
จ้ะ เหรอ
เออเขาให้ เขียวเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เออ เอาละครับ SaKai วันนี้เราไปไหนครับ
พาทุกคนเข้าป่าไปหาเห็ดถอบกัน
โอเค
ช่วงนี้เห็ดถอบเพิ่งออกนะครับหายากหน่อยเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้เยอะไหม
ใช่ เมื่อคืนฝนตกหนักมากแล้วเมื่อกี้ระหว่างทางมาฝนก็ตกเนาะ
ใช่ไหม ใช่ฝนตกตอนนี้ก็เริ่มหยุดแล้วครับ
โอเควันนี้เรามากี่คนครับ
เดี๋ยว มากันทั้งหมด
5 คน
5 คน
โอเคไป
เดี๋ยวเราไปดูกันครับเนี่ย
เอาเดี๋ยวพี่เปา
สวัสดีครับ
โอ้โหทริปแรกวันนี้พารุ่นพี่เยาวชนนะ
วันนี้แฟนคลับนะฮะ
มาหาเห็ดถอบ
พี่เขาบอกว่าไม่เคยมาบอกว่าอย่ามาด้วยครับ
ไม่เคยมาอยากมาด้วย
ได้มาแล้วนะครั้งนี้ ไม่รู้
สายหมอกสายหมอกครับ
ว่าจะได้ไหมลอง
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับที่มาเที่ยวมาเอาเห็ดถอบครับผม วันนี้คิดว่าจะได้กี่ถังครับผม
2 ลิตรก็พอแล้ว
2 ลิตรครับผมโอเค
วันนี้ขอแค่ลิตรเดียวก่อนนะ
โอเค
รวมกันทั้งหมดนะ เดี๋ยวแบ่งกันไปสองที่แบ่งขึ้นทางนี้แล้วขึ้นทางนี้
<laughs> โอเค โอเคครับผม เจอไหม sakai
เจอเลย ลูกแรกขึ้นมาถึงแล้ว ยังไม่เจอเลย
โอเค ไม่เป็นไรสู้ต่อ มันยังเป็นต้นฝนอยู่ ยังออกไม่เต็มที่ เอาละครับ เราขึ้นมา ครึ่งชั่วโมงแล้วเป็นไงพี่บ่าวเหนื่อยไหม
พอใช้ได้
เราใช้ได้ใช่ไหม
ดีนะฝนตกแล้วอากาศเย็นนะ
อ่าฮะ
ถ้ากลางวันแสกๆนี่ตะคริวแน่
กำลังเซเซ เจอหาเจอยังวันนี้2 ถัง
ยังครับ
<laughs>
สองลูกแรก
สกายเราคำนวณเวลาผิดแล้วมั้ง
ยังไงก็ได้ ได้น้อยได้เยอะแค่นี้เอง แดดเริ่มออกแล้วครับตอนนี้ เริ่มร้อนละ เมื่อกี้ฝนตกเสร็จ
เออมึงคิดถึงอะไร
คิดถึงแรง
<laughs>
ไม่เจอครับถ้าเจอแรงจะถ่ายให้ดูนะครับ
อ่า โอเค
นี่ อันนี้คือของปีที่แล้วฮะ
เออเออเออใช่
อันนี้เห็บถอบปีที่แล้วนะ ดูครับเดี๋ยวเรามาดูกันข้างใน เนี่ยเป็นฝุ่นเลย นี่โกโก้
กู ให้กินดูกินดู
<laughs> กินไม่ได้ครับ
<laughs> เมื่อ
เอานี้ของปีที่แล้วนะครับ
วานเป็นไงนะกินองุ่นป่าละ
เมาครับมึนหัวเลย
<laughs>
ทั้งวันเลยครับอยู่ไม่ได้
ครับทุกคนตอนนี้เจอ
มึนหัวทั้งวัน
ท่าน
อง
ผู้ชมไปุ่ดูคลิป TikTok นะ
นป่านะครับวันนี้ ดูครับเต็มไปหมดเลย
ของวันที่
เอาลงมา
เท่าไหร่28 29 เหรอ
ลองกินดูนะครับว่าองุ่นป่าว่ากินได้ไหม
29 ที่ SaKai กินองุ่นป่า
ป่านะครับกินเลยนะ
กินแล้วมันมึนครับผมไม่ได้กินเข้าไปผมแค่ชิมดูมันหวานๆนิดหน่อยกินไม่ได้นะครับ ผมกินแล้วผมไปเอาอะไรนะน้ำเกลือผสมน้ำแก้ครับใช้ได้อยู่
มีแมงกินอยู่ครับ
ใช่ได้อยู่
มึนทั้งวันเลยครับเมื่อวาน
มีเม็ดด้วยนะโอ้มีหนอน
ผลไม้ที่นกยังไม่กล้ากินSaKaiชิมครับมืนทั้งวัน
ชิมดูครับ
อย่าหาทำนะครับท่านผู้ชมไปดูนะฮะไปดูคลิปตัวนั้นนะตลกมากเลย
หอมแต่มีกลิ่นหวานนะครับ ถ้าลูกองุ่นป่าแบบนี้ถ้ากลิ่นหวานเราเจอในป่าเราพยายาม อย่ากินเลยนะครับถ้าหวานแสดงว่ามันจะส่วนมากจะมีพิษนะครับถ้าเราเจอของป่ามันจะเปรี้ยวมันจะถ้ารสชาติเปรี้ยวมันจะ กินได้ทุกชนิดเลยนะครับ อันนี้แต่ก็ผมว่าน่าจะกินได้อยู่ หวานครับหวาน น่าจะกินได้อยู่ อันนี้องุ่นป่านะแต่ เราพยายาม ไม่กินนะครับเพราะกลัวมันมีพิษเพราะมันเป็นของหวานถ้าเราเจอในป่าของผลไม้พวกนี้ถ้าของหวานเราพยายามอย่ากินนะครับว่ากลัวมันจะเป็น พิษนะครับแต่ถ้าเจอของเปรี้ยว กินได้ทุกชนิดมันจะไม่มีพิษนะครับ โอเค
ครับทุกคน ตอนนี้เราเจอแลนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหม อุ้ย เยอะครับ นี่ครับนี่ครับ ครับตัวใหญ่มากเลย นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหม อุ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เนี่ย ไปแล้วครับ เนี่ยหมา ที่เจอครับ จะไปไหนก็ไม่รู้ละ เอ้าหายไปไหน โอ้ ไม่เจอแล้วครับ ไม่เจอ ไม่เป็นไรปล่อยไป อันนี้คือผมมาหามาดูเจอเฉยๆแล้วปล่อยครับ เอ้ยเขารู้แล้วนะจ๊ะเมื่อกี้ผมยังเห็นอยู่เลย โอเคครับบ๊ายบาย ไปต่อครับ ทุกคนครับนี่ครับเจอแล้วครับนี่เห็ดถอบออกแล้ว นี่ครับอันนี้หนูกินครับกับลอ้ก
โอ
นี่อันนี้คือยังกินได้นะครับดำๆแบบนี้แต่ถ้าเป็น สีโกโก้ครับกินไม่ได้นะ นี่ครับเยอะมากโดนหนูกินครับ
สีโกโก้คือสีน้ำตาลนะ
สีน้ำตาลนะ
แต่ถ้าเป็นสีดำยังกินได้ใช่ไหม
ใช่ใช่สีดำสีขาวถ้าสีขาวดีที่สุดครับแล้วเขา เนี่ย
โอ้ยนี่แก่แล้วนี่
แก่หมดไม่ใช่แก่นะอันนี้คือหนูกินหมดครับเพราะมันเพิ่งออกแล้วมันกินอร่อยอยู่แล้วแต่ข้างล่าง
อ๋อ
ได้ยินว่าได้เยอะนะเห็น
เออเมื่อกี้
ไปดูไหม
เห็นบอกได้อยู่
เป็นเม็ดเป็นเม็ดอะเสียดาย
อืม
เสียดายมาช้าไปมาช้าไป
เธอมาช้าไป
มาช้าไปวันสอง รู้หรือเปล่า
มีไหม
มีแต่มันแตกไปหมดแล้วเนาะ
มี
อ๋อเยอะมากเลย
เนาะ อันนี้เนาะ
นี่
ไปหมดแล้ว นี่ขุดออกมาจากดิน
แตกหมด
อันนี้ของปีนี้เลยนะครับ นี่
แน่
บอกแล้วให้ขูดไม่ยอมขูด
นี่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 มี
นี่ นี่
มีอ่ะนั่นไง
นี่
นี่
อ๋อ
แล้วก็อันนี้คือเพิ่งออกนี่ครับ
เนี่ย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 เชื้อมัน
เล็กๆเชื้อมัน
โอ้ ทางสิ这个是吧？要不的。
อืม ใช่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 
เราต้องขูด
ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละเว้ย
บอกแล้วต้องขูด
โอ้ 这个就是
นี่
马屁泡。
ใช่เอาเลยเอาเลยเนี่ยมันต้องขูดเอาไปอะ
โอ้มีเยอะนะนี่
ถ้ามันมีแถวไหนคือมันต้องขูดเอาอะ
嗯，马屁泡，菌就是一种菌啊。
ฝังไว้ก่อนฝังไว้ก่อนมันมีลูกตัวเล็กๆนะเพิ่งออก
อืมขูดขูดขูด อืม
มีลูกเดียวเนี่ยยังไม่แก่
หนอพี่
ลองขูดดูนี่
ถ้า เราเจอเราต้องขูดนะครับนี่อันนี้อย่าเพิ่ง
นี่
อันนี้ลูกเล็กเราอย่าทำมัน ประมาณ 2 วันนะครับ2
นี่ลูกเล็กอยู่
วัน 3 วันก็ลูกเท่านี้เลยนะ
ข้างๆมีข้างๆมีขูดดู
โอเคนี่เจอแล้วก็เจอนี่
นี่
ครับขูดเอาครับนี่ นี่ครับ
เออ
ไม่ไปไหนเมื่อกี้ผมเจอ นี่ขูดเอาเลย นี่ครับไม่
เห็ดถอบเห็ดถอบก็จะขูดเอาอย่างนี้
ได้มีลูกเดียวนะครับ เราสังเกตนี่ครับดินจะดำๆที่ไฟไหม้นะครับที่ไฟไหม้ปีที่แล้วใช่ไหมปีที่แล้วเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ปีที่แล้วเราก็จะปีนี้จะออกนะครับทุกปีเป็นแบบนี้เลยเราดูแบบนี้ ดูง่ายครับ
แล้วก็มันต้องอยู่ในป่าอะไรนะ
อะไร ไม่อะไรที่
ป่าตึงเต็ง
ป่าตึงเต็งใช่แล้ว
ป่าตึงเต็งก็คือจะมีต้นอะไรต้นไม้ตึงเยอะๆใช่ไหม
ต้นตึงต้นตึงไม้ตึงนี่ครับต้นไม้ตึงทั้งนั้นเลย
ต้นไม้ตึง
ใบไม้ใหญ่นะครับที่ใบไม้ใหญ่นั้นใช่หมดเลย
อันนี้ใบไม้ที่เขาเอาไปทำเป็นหลังคาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เอาไปห่อข้าวเหนียว
นี่
เริ่มมีละเน่พี่บ่าว ฝั่งนี้มีเยอะ
ดูช้าๆนะมัน ถ้าจะออกจากก้อนหินแบบนี้มันจะออกเหลืองๆหน่อยนะ เนี่ยถ้าเรามาอยู่ใกล้ๆมันจะขาวเลยเห็นไหมเดี๋ยวเราสังเกตเดี๋ยวเจอให้ดูนะครับ
รีบใส่ถุง ถ้าไม่ใส่ถุงเดี๋ยวแก่เลย วันนี้เราพาดีเจใส่หมวกมานะฮะ เวลาแกพูด
โย่โย่
เวลาแกพูดหนึ่งนี่แกจะซ้ำเอานะฮะ นั่นคือสไตล์ดีเจนะฮะ
แลบแลบ
อันนี้ต้นสนป่า ต้นสนป่า หนังมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ แกะไปได้ทั้งผืนเลย ตัวนี้เราสามารถเอาไปจัดเป็นสวนหย่อมได้นะ ตัวนี้ อันนี้ตายแล้วนะโอ้ยมีปลวกเยอะมากเลย สัตว์ป่าก็จะมากินพวกนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยพวกแลน พวกสัตว์ป่าพวกนกก็จะมากินพวกนี้แหละ กินพวกนี้เป็นอาหาร มันเป็นห่วงโซ่อาหารเนาะ ข้างในตัวนี้เราสามารถเอาไปเผาเป็นฟืนได้ ไปเผาไฟได้ โอ้โหติดดีมากเป็นมัน โอเคไปละ
นี่มา
ท่านผู้ชมครับอันนี้ ต้นสนนะครับที่ผมบอกนะฮะ โอ้โหอันนี้นี่จุดไฟนี่แบบ ไม่ต้องพูดครับ ป่าโถโถโถมัน
นี่ ครับทุกคนดูอันนี้คือต้นสนนะโอ้โหยางเยอะมาก นี่ครับอันนี้คือตัวจุดไฟเลยนะครับตัวเชื้อเพลิงอย่างดีเลย อู้ลมมีลมมีลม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 
มีลมก็ไม่เป็นไรยังไงก็ติดอ่ะ
ดูครับ
ติดง่ายมาก
นี่ ไม่เกี้ยไม่เกี้ย <laughs> ภาษาไทยใหญ่นะไม่เกี้ยนะครับภาษาไทยเราก็เรียกต้นสนต้นสนนั่นแหละครับ นี่ ถ้าเราเข้าเวลาเราเข้าป่าเราเจอเราตัดไว้นิดหน่อยนะครับพกพาไว้กระเป๋าแค่นี้ก็พอนะครับ นี่ ครับ
มันหนาเกิน
อันนี้คือเดี๋ยวจะเอาใส่กระเป๋า เนี่ย เวลาเข้าป่าเอาแค่นี้ก็พอนะครับ อย่าเอาเยอะเกินไม่ดี เอาแค่นี้ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ที่ได้มาแค่นี้ครับ <laughs> ยังไม่ออกครับแสดงว่ายังไม่ออกต้องรออีกพระอาทิตย์หนึ่งเนาะฝนตกหนักกว่านี้อีกประมาณ 2-3 วันนะครับถ้าฝนตกหนักทุกวันนะ
อืม
เราก็จะไปหาใหม่นะครับ ได้แค่นี้ครับ กลับแล้วตอนนี้คือครับ
โอเค
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับรอดูคลิปวิดีโอหน้าเราจะลงอะไรนะครับโอเคบ๊ายบาย
เออ